ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญหลวงพ่อแช่ม วัดฉลอง จังหวัดภูเก็ต หลังยันต์วรรค จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2486 หลังจากท่านมรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2451 หลวงพ่อปานวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างเหรียญวัตถุมงคลพิมพ์สี่เหลี่ยมหลวงพ่อแช่มขึ้น ราวปีพุทธศักราช 2473 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2486 หลวงพ่อช่วงวัดท่าฉลอง ศิษย์เอกของท่านได้สร้างเหรียญที่ระลึกขึ้น นับเป็นเหรียญรุ่นแรก ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มทรงรูปไข่หูในตัว ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อแช่มครึ่งองค์ หันหน้าตรง ขอบบนจารึกข้อความว่าหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง ด้านล่างใต้รูปเหมือนจารึกปีที่จัดสร้าง พ.ศ. 2486 ด้านหลังเหรียญเป็นยันต์3แถว ยันแถวที่2เว้นวรรคตรงกลาง เป็นที่มาของชื่อยันวรรค หลวงพ่อแช่มวัดฉลอง ท่านเกิดที่ตำบลบ่อแสน อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา เมื่อปีกุล พุทธศักราช 2370 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 นามโยมบิดามารดาไม่ปรากฏในประวัติ แม้แต่หลวงพ่อช่วง วัดท่าฉลองศิษย์เอกของท่าน ก็ไม่สามารถให้รายละเอียดได้ ในวัยเด็กพ่อแม่ของท่านส่งมาให้อยู่ณวัดฉลอง เป็นศิษย์ของพ่อท่านเฒ่าตั้งแต่เล็ก เมื่อมีอายุพอจะบวชได้ก็บวชเป็นสามเณร และต่อมาเมื่ออายุถึงที่จะบวชเป็นพระภิกษุก็บวชเป็นพระภิกษุ จำพรรษาอยู่ณวัดฉลองแห่งนี้ หลวงพ่อแช่มได้ศึกษาวิปัสสนาธุระจากท่านพ่อเฒ่าจนเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิปัสสนาธุระเป็นอย่างสูง ความมีชื่อเสียงของหลวงพ่อแช่มปรากฏชัดเจนในคราวที่หลวงพ่อแช่มเป็นหัวหน้าปราบอั้งยี่ พวกอั้งยี่ให้ฉายาคนไทยชาวบ้านฉลองว่า พวกหัวขาว ยกพวกมาโจมตีคนไทยชาวบ้านฉลองหลายครั้ง ชาวบ้านถือเอากำแพงพระอุโบสถเป็นแนวป้องกัน อั้งยี่ไม่สามารถตีฝ่าเข้ามาได้ ภายหลังจัดเป็นกองทัพเป็นจำนวนพัน ตั้งแม่ทัพนายกอง มีธงรบม้าร่อ เป็นเครื่องโครมขนาดรบกัน ยกทัพเข้ามาล้อมกำแพงพระอุโบสถ ยิงปืนพุ่งเหลา พุ่งอีโต้เข้ามาที่กำแพง เป็นที่น่าอัศจรรย์ที่บรรดาชาวบ้านที่ได้เครื่องคุ้มกันตัวจากหลวงพ่อแช่มต่างก็แคล้วคลาดไม่ถูกอาวุธของพวกอั้งยี่เลย รบกันจนพวกอั้งยี่ยกธงขอพักรบ ถอยไปพักกันใต้ร่มไม้ หุงหาอาหาร ต้มข้าวต้มกินกัน ใครมีฝิ่นก็เอาฝิ่นออกมาสูบ อิ่มหนำสำราญ แล้วก็นอนพักผ่อน ชาวบ้านแอบดูอยู่ในกำแพงโบสถ์ เห็นได้โอกาสในขณะนั้นที่พวกอั้งยี่เผลอก็ออกไปโจมตีบ้าง พวกอั้งยี่ไม่ทันรู้ตัว ก็ล้มตายและแตกพ่ายไป หัวหน้าอั้งยี่ประกาศให้สินบน ใครสามารถจับตัวหลวงพ่อแช่มวัดฉลองไปมอบตัวจะให้เงินถึง 5,000 เหรียญ เล่าลือกันทั่วไปในวงการอั้งยี่ว่า คนไทยชาวบ้านฉลอง ซึ่งได้รับผ้าประเจียดของหลวงพ่อแช่มโพกศีรษะ ล้วนแต่เป็นยักษ์ มาร คงทนต่ออาวุธ ไม่สามารถทำร้ายได้ ยกทัพมาตีกี่ครั้งกี่ครั้ง ก็ถูกตีโต้กลับไปในทุกครั้ง จนต้องเจรจาขอหย่าศึก ยอมแพ้แก่ชาวบ้าน ศิษย์หลวงพ่อแช่ม โดยไม่มีเงื่อนไข คณะกรรมการเมืองภูเก็ตได้ทำรายงานกราบทูลไปยังพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะกรรมการเมืองนิมนต์หลวงพ่อแช่มให้เดินทางไปยังกรุงเทพมหานคร มีพระประสงค์ทรงปฏิสันถานกับหลวงพ่อแช่มด้วยพระองค์เอง หลวงพ่อแช่มและคณะเดินทางมาถึงกรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานสมณศักดิ์หลวงพ่อแช่ม เป็นพระครูวิสุทธิวงศาจารย์ ญาณมุนี ให้มีตำแหน่งเป็นสังฆปาโมกข์เมืองภูเก็ต อันเป็นตำแหน่งสูงสุด ซึ่งบรรพชิตจะพึงมีในสมัยนั้น ในโอกาสเดียวกัน ทรงพระราชทานนามวัดฉลอง เป็นวัดชัยยาธาราราม หลวงพ่อแช่มถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่ 18 เมษายน ปีพุทธศักราช 2451
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่